สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมวันนี้พบกับผมแจ็คนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมนะครับ ยันหลังเหรียญนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับผมจะเป็นรุ่นรัตนมงคลนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาชมกันว่า รุ่นรัตนมงคลนะครับ สร้างปี 60 นะครับที่ระลึกนะครับฉลองอายุวัฒนมงคล 60 ปี ของหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาชมกันว่า ยันของเหรียญรุ่นนี้เป็นอย่างไรนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาชมกัน สำหรับรุ่นรัตนมงคล 60 นี้นะครับด้านหน้านะครับก็เป็น รูปเหมือนนะครับหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับ แล้วก็มีอักขระยันล้อมรอบแบบนี้นะครับ พระอุปชาอิฐพัทจาโรนะครับผม นี่นะครับ อันนี้เป็นรูปถ่ายนะครับที่ นำมา ติดมากับเหรียญนะครับผม ด้านหลังนะครับก็จะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณแบบนี้นะครับแล้วก็จะมี อักขระ นะครับเลขยันต์นะครับอักขระยันต์ต่างๆล้อมรอบแบบนี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาชมกันว่าความหมายนะครับของยันเหรียญรุ่นนี้นะครับ มีอักขระอะไรบ้างความหมายเป็นอย่างไรนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านหน้ากันก่อนนะครับ ด้านหน้านะครับตรงนี้นะครับอักขระยันต์ ที่เราเห็นนะครับ มีความสวยงามนะครับ เป็นมุมโค้งนะครับเข้ากับรูปของ เหรียญเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็น คาถานะครับหลวงพ่อแดงนะครับวัดเขาบันไดอิฐนะครับผม ก็ถือว่าเป็น เกจิอาจารย์อีกรูปหนึ่งนะครับที่ เป็นพระอริยะอีกท่านหนึ่งนะครับผม ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ อักขระยันต์นะครับที่ประทับลง บนเหรียญนี้นะครับผม ก็จะเริ่มที่ เมอะมะอุนะครับก็เป็น นี่นะครับเมอะมะอุก็เป็นพระคาถาของ หัวใจพระปาติโมกข์นะครับผม ก็ มีเมถุนธรรมนะครับผม ก็คือ การเสพเมถุนนั่นเองนะครับผม แล้วก็อธินาทานก็คือก็จะเป็นการลักทรัพย์นะครับแล้วก็เป็นมนุสสวิคหะนะครับก็เป็นการฆ่าคนนะครับผม แล้วก็อุตริมนุษยธรรมนะครับก็เป็นการอวดคุณวิเศษต่างๆนะครับผม ก็ถือได้ว่าเป็นข้อห้ามนะครับของ ทางพระพุทธศาสนานั่นเองนะครับผม เมอะมะอุนะครับชาติอะมะนะครับพุทธสังมิ พุทธสังมินี่ก็จะเป็นหัวใจยอดศีลนะครับก็เป็นพระคาถาที่ใช้ ทางเมตตานะครับผม อยู่ยงก็ใช้ได้นะครับล่องหนนะครับก็ใช้ได้นะครับ พุทธะนี่นะครับ พุทธสังมินะครับผมแล้วก็ณชาลิตินะครับณชาลิติก็เป็นหัวใจพระศรีวลีนะครับผมก็ในใช้ในทางด้านนะครับเมตตามหานิยมนะครับผม โภคทรัพย์ต่างๆค้าขายนะครับโชคลาภเงินทอง ส่วนด้านฝั่งนี้นะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็น เอหิมาเรหินะครับผมนี่นะครับ เอหิมาเรหิ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเอหิมาเรหิ นะโมพุทธายะ มะอะอุนะครับผม ก็เป็นพระคาถานะครับผมพระคาถาพระพุทธเจ้า5พระองค์นะครับผม ก็ถือได้ว่าเป็น สุดยอดของ พระคาถาครอบจักรวาลนั่นเอง มะอะอุก็เป็นหัวใจของพระรัตนตรัยนะครับก็อันมีพระพุทธพระธรรมแล้วก็พระอริยสงฆ์นั่นเองนะครับผม ก็ถือได้ว่าเป็นสุดยอดนะครับของพระคาถานะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องพุทธคุณนะครับผมก็ทางด้าน เมตตามหานิยมนะครับผมทางด้านคงกระพันนะครับผมแล้วก็พุทธคุณนะครับในทุกๆด้านนะครับครอบจักรวาลนะครับถือได้ว่ามีพุทธคุณครอบจักรวาลนั่นเองนะครับก็ได้มาประทับลงบนเหรียญรุ่นรัตนมงคล นะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็นเหรียญรูปเหมือนของหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับที่ ทำ ออกมาได้หน้าตาเหมือนหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับมากที่สุดนะครับผมก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าสะสมบูชานะครับเป็นเหรียญที่สร้างน้อยมากๆนะครับสำหรับเนื้อที่ผมเอามาให้ชมนะอยู่ขณะนี้ก็คือ เนื้อนวโลหะนะครับแก่ทองคำนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านหลังกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับผม ด้านหลังนะครับก็จะมีองค์ท้าวเวสสุวรรณ ประทับอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ ด้านข้างนะครับก็จะเป็น อักขระยันต์ล้อมรอบนะครับ ตามวงของเหรียญเลยนะครับผม นี่นะครับ ตรงด้านข้างก็จะมีอักขระยันต์แบบนี้นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมกันนะครับทีละประโยคนะครับผม นี่นะครับ เริ่มต้นจากตรงนี้เลยนะครับเริ่มต้นนะครับ ประโยคแรกนะครับสักกะสะวชิราวุธังนะครับผมก็เป็นอาวุธของพระอินทร์นะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นวชิราวุธที่ทรงอานุภาพนะครับถัดมานะครับก็จะเป็น ยมราชานยนาวุธังนะครับก็จะเป็นอาวุธของ พญายมราชนะครับ หรือว่าดวงตาพญายมนั่นเองนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็น อาวุธที่ทรงอานุภาพนะครับ ไม่ว่าเพ่งเล็งไปภูตผีปีศาจตนใดก็จะมอดไหม้กลายเป็นจุนนะครับ ผมนี่นะครับ ก็อาวุธของพญายมราชนะครับ ถัดไปนะครับผม นี่นะครับ ถัดมาก็จะเป็นเวสสุวรรณสะคาถาวุธังนะครับ ก็จะเป็นกระบองยันกายขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นกระบองที่มีอานุภาพมากๆนะครับ ภูตผีปีศาจก็ต้องเกรงกลัวต่อกระบองขององค์ท้าวเวสสุวรรณนั่นเองนะครับผม ส่วนอักขระถัดไปนะครับ ประโยคถัดไปนะครับ อารวกัสสะทุสาวุธังนะครับ ก็จะเป็นผ้าแดง นี่นะครับ ผ้าแดงของอารวกยักษ์นะครับ ก็ถือว่าเป็นอาวุธที่ทรงอานุภาพนะครับ ร้ายแรงมากๆนะครับ ไม่ว่าจะตกลงไปในที่ใดนะครับ ก็จะมอดไหม้กลายเป็นจุนในทันทีนะครับผม ถัดมานะครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งด้านขวานะครับ ประโยคถัดไปก็จะเป็น นารายสะจักราวุธังนะครับ ผมก็เป็นจักรนารายณ์นั่นเองนะครับ ผมก็เป็นจักรปราบไตรภพนะครับ ก็เป็น อาวุธที่ทรงอานุภาพของพระนารายณ์นั่นเองนะครับผม นี่นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นเทพสัตราวุธทั้ง5นะครับ ส่วนด้านขวาตรงนี้นะครับผมด้านขวาตรงนี้ก็จะเป็น ปัญจอาวุธานังนะครับ เอเตสังอนุภาเวนะสัพเพยักขาปรายันตินะครับ จนถึงตรงนี้นะครับสัพเพยักขาปรายันติ ก็เป็นการรวบรวมนะครับ เทพสัตราวุธทั้ง5นะครับ ที่มาประทับอยู่ลงบนเหรียญรุ่น รัตนมงคล 60 นี่นะครับผม หลายๆท่านนะครับ เห็นอักขระยันต์นะครับ อาจจะยังไม่ทราบว่า มีความหมายอย่างไรนะครับผม ก็วันนี้ก็สำหรับท่านใดที่ดูคลิปนี้นะครับ ก็ พอจะทราบกันแล้วนะครับ ว่าความหมายของ อักขระยันต์ต่างๆนะครับ ก็ถือได้ว่ามีความหมายที่ดีมากๆ ไม่มี เป็นเทพศาสตราวุธทั้ง5เลยนะครับ ก็คือเป็นปัญจนะครับ ปัญจอาวุธเลยนะครับ ก็ทั้ง5เลยนะครับ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ที่มา ประทับอยู่ ลงบนเหรียญนี้นะครับผม ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ มีความเป็นมงคลแล้วก็ ทรงอานุภาพอย่างมากนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นรุ่นที่สร้างค่อนข้างน้อยนะครับสำหรับรุ่น รัตนมงคล 60 นะครับผม ก็สำหรับท่านใดนะครับที่ยัง ไม่มีรุ่นนี้นะครับ ก็สามารถเช่าหาบูชาได้นะครับ ก็ราคายังไม่แรงนะครับผม ก็ยังพอหาเก็บกันได้อยู่ สร้างปี 60 เนื่องจากสร้างน้อยนะครับ หลายๆท่านก็อาจจะยังไม่ทราบนะครับ ก็เป็นเหรียญที่พุทธาภิเษกตอน สวดพันยักษ์สวดนพเคราะห์ประจำปีด้วยนะครับ ปี 60 นะครับ ก็ ถือได้ว่าเป็นเหรียญอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ไม่ธรรมดานะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ แล้วก็เป็น อีกรุ่นหนึ่งที่มีความหมายดีน่าเก็บก็คือเป็น เหรียญที่เป็นรูปเหมือนของหลวงพ่ออิฏฐ์นั่นเองนะครับผม ก็ถือได้ว่า มีความสวยงามนะครับ มีความสวยงามเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็เป็นรูปเหมือนที่ มีความเหมือนกับหลวงพ่อมากๆนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ อักขระยันต์ต่างๆนะครับ ชัดเจนสวยงามมากๆนะครับ นี่นะครับ สวยงามเป็นการทำบล็อกที่สวยงามมากๆนะครับสำหรับรุ่นรัตนมงคล 60 นี้นะครับ อันนี้ด้านหลังเหรียญนะครับ เดี๋ยวให้ดูอักขระยันต์ ชัดๆกันอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิปนะครับ ผมวันนี้ก็ นำความรู้นะครับสำหรับอักขระยันต์นะครับ มาให้ท่านได้รับชมกันนะครับ ผมวันนี้ก็ อย่าลืมก็กดซับกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็สำหรับวันนี้ผมแจ็คนะครับ ก็ ฝากเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับ ผมสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ